สวัสดีครับ วันนี้มีวิทัศน์บ้านถึง 3 ตัวกับทรัพยากรที่ โอ้โห มีอยู่แค่นี้ นานแน่นอน แล้วเราต้อง โอ้โห ตีบ้านหลวงด้วยนะครับ จัดไป คลิปนี้ไม่ต่ำกว่า 10 นาที ส่งก่อนเลยนะครับ ทำตัวเป็นคนดีเข้าไว้เฮ้ย มันเอาเยอะจัง What the hell ทำเป็นเล่นไปโดเนททีนึงหมดหลายแสนเหมือนกันนะครับ เมื่อนี้ผมก็โดนไปกี่แสนวะน่ะ โคตรเยอะเลย ขี้เกียจเริ่มด้วย raid นะครับ มันน่าเบื่อสุดแล้ว เริ่มด้วยตี war นะครับ แล้วคือแบบเมื่อวานผมอัพ Archer Queen ไป ถามว่าผมอัพทำไม ผมอยากรู้เหมือนกันผมอัพทำไมวะ Archer Queen เพราะว่าถ้าผมอัพ Archer Queen ผมจะตียังไงเนี่ย มาดูดีกว่าครับว่าวันนี้เราได้ลงไหม วันนี้เราก็ได้ลงนี่ผมเจอตัวเองแล้ว เจอบ้านนี้นะครับ ก็ดูไม่ได้เก่งมากใช่ไหม น่าจะไม่เป็นไรมั้ง คิดว่าต่อให้ไม่มี Archer Queen ก็อาจจะยังไหว แต่เพื่อความชัวร์ เออว่ะ ถ้าเราช่วงนี้เราตี War League อยู่ ทรัพยากรในนี้น่าจะมี <gasps> save นะครับ งั้นผมใช้หนังสือเลยแล้วกันสำหรับ Archer Queen เอาใช้ไงวะ เอาต้องไปกดในนั้นเหรอ นี่ครับ ใช้แม่งไปเลย จบๆนะครับ เราจะได้มี Archer Queen ใช้ เพราะว่าผมชอบ Archer Queen สุดแล้ว เป็นฮีโร่ที่ดีมาก มาตีเลย เดี๋ยวก่อนตีดูก่อน อันนี้เป็น5แฉก งั้นผมจะใช้มังกรไฟฟ้าใช่ไหม ผมจะปล่อย Archer Queen ด้านบน ยิงลงมาให้โดน Air Sweeper Air Sweeper ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะตีจากด้านล่าง โดยที่จะเอา King เดินเก็บฝั่งนี้ แล้วแชมเปี้ยนเก็บฝั่งด้านบนลงมาตรงกลาง โอ้ ตีแม่งเลย รุ่นใหญ่ไม่ต้องใช้หรอกฐานแคนนะครับ โอ้แน่นอน ใช้ประมาณนี้แหละ ทุกอย่างโอเคแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือต้องยิง Giant Arrow ให้โดน Air Sweeper ทั้ง2อัน สวยมากนะครับ ต่อมาก็จะส่งคิงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้สักตัวหนึ่ง แล้วแชมเปี้ยน ยาฟีด เรียบร้อยพัง โอเค หมดทุกหมดโศก ปลายาฟีด ปลาตรงนี้ ค่อยๆเดินเข้าไป เป็นลาวาฮาว ไม่ใช่ลาวาฮาว เป็นไอซ์ฮาว โห มหัศจรรย์มากไอซ์ฮาว fireball โอ้ให้ได้เทล่ายังไม่พังนะฮะ ปลายาฟีได้หมด โอ้โห แล้วดูไอซ์ฮาวโคตรหนืดเลย แล้วแชมเปี้ยนเราติดแงก เอ้า <laughs> โคตรบางเลยนะ ไอฮาวคือแบบตัวลูกน้องมันเดินออกมาปุ๊บ โดนสายฟ้าของ Royal Champion จัดการได้แบบในทันทีเลยอะบางจัดอะนะ อันนี้ก็เหลือ Town Hall โอเคครับ เหลือ X-Bow กับ Scatter Shot ยังไงรับไหวไหม Town Hall เรียบร้อย 100% โอ้โห ตี wall มันจะไปยากอะไรนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ สวยงาม 100% แบบไม่พลาดนะครับ มา 8 ล้าน เดี๋ยวย้ายบ้านก่อน จะได้ดูง่ายๆ Hidden Tesla เราอัพหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังอัพไล่อัพ Wizard อยู่นะครับ ก็กดไปเลย1อัน แล้วผมก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวที่เปลี่ยนอยู่ไหน อยู่นี่ครับ ผมจะเปลี่ยนน้ำม่วงให้เป็นเงิน ปึ๊บ แล้วผมก็จะอัพอีก1อันได้เลยทันที โอ้ my god สวย และจากนั้นผมก็ต้องไปปล้นแล้วนะครับ ไปปล้นกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ผมก็น่าต้องไปอัพ Minion Prince นะครับ เพราะ Minion Prince ผมเวลน้อยสุด โอกาสที่ผมจะได้ใช้หลักๆก็จะน้อยสุดตามไปด้วยนะครับ ส่ง King ตรงนี้ แล้วผมก็จะตี ตีด้านนี้นะครับ โดยแชมเปี้ยน ยิง fireball ปา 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 หน่วงเวลาปานิดนึง โอเค ดูดีมีอารยธรรม ปา โอเค ปา โอเค ปา โอเค กด skill ยังโอเคอยู่ไหมตอนนี้ ดูกันไปก่อน ปาครับ ปาต่อ พังลงไป ปาไปอีก ปึ๊บ ฝีมือผมเริ่มกลับมาหรือเปล่า <laughs> สวย กด skill ไป เพิ่มเลือดกลับมาจนเกือบเต็ม โอ้โห โคตรโหด โคตรอันตราย ผมไม่แน่ใจว่าบ้าน 15 เลเวลฮีโร่เต็มเท่าไหร่ แต่ให้เดาน่าจะ 85 นะครับ มันน่าจะเพิ่มทีละ 5 เลเวลแล้วตอนเนี้ย ไม่น่าจะมากไปกว่านั้นนะครับ หลังแรก 100% บวกกับที่เราตีตรงนั้นก็ 100% ขอดูก่อนว่า Minion Prince ราคาอัพเท่าไหร่นะครับ 130,000 ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ <laughs> โอ้ย ไม่ยังเยอะอยู่ เยอะจัด ต้องปล้นอีกกี่รอบนะครับ เรามาดูกันเลย บ้าน 16 เหรอ โอ้โห อย่าไปกลัวนะครับ ความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงา Archer Giant Arrow มันยังจะสามารถทำลาย Air Defense ได้อยู่ไหม ยิงไม่โดนอ่ะ <laughs> ถ้าจะทำลายก็ต้องยิงให้โดนนะ ถ้าเข้าปฏิ X-Bow ผมก็จะดีมากนะครับ สวย Fireball ยิงไปเลย Freeze ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน freeze ไปแล้ว กด skill ปาน้ำยาช่วยนิดนึง เดี๋ยวจะลำบาก ปาน้ำยาช่วยนิดนึง เดี๋ยวจะลำบาก โหน้ำยาพิษนั่นโคตรอันตรายเลยนะถ้ามันเล่นไป น้ำยาพิษที่ยิงออกมาแม่งเท่จัดๆ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ได้มา 70% จะถือว่าดีมาก เพราะว่านั่นคือโบนัสสูงสุดที่เราสามารถได้นะครับ 70% โบนัสก็จะเต็ม100พอดี นี่ เขาเรียกว่าการเก็บโบนัสอย่างแท้จริง แล้วตรงนี้เราก็ได้มาอีกหน่อยหนึ่ง 900,000 นะครับ กดออกมา 6 ล้าน เราสามารถแบบ ประหยัดวิวรหัสได้โดยการอัพ Gold Storage ก็อัพไปเลยแล้วกัน ผมอยากเก็บน้ำมันให้อัพ Minion Pin ได้ แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นน่าจะนานนะครับ งั้นเราอัพ Gold Storage หรือไม่ก็ Elixir Storage อีกอันหนึ่งก็ จบแม่งเลยนะ แล้วเราก็ไปเล่น บ้าน นั้นอะ บ้านอะไรวะ บ้านหลวงอะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ perfect โอ้ 1,800,000 โอ้โห บ้านนี้ก็เก่งอยู่นะครับเนี่ย ตียังไงดี มองดู Air Sweeper แล้วก็ยิงให้มันแม่นๆ ยิงเปี้ยง โอ้โห น่าจะปล่อยคิงด้านบนได้ และ มังกร2ตัวตรงนี้ Royal Champion ตรงนั้น ถ้าลงล่างก็เดี๋ยวส่งไปตรงนั้น แล้วก็ ปิดล้อมด้านบนเลยนะครับผม ปุ๊บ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  ฟีด Fireball เข้าไป บึ้ม ฟีด ฟีดอีกขวด เอ้า ฟีดช้าไป ฟีดอีกขวดตรงนี้ ฟีดอีกขวดตรงนี้ ฟีดอีกขวดตรง Town Hall ไหวไหม โอ้ my god รู้สึกไม่ไหว โอ้โห ฟีดไม่ทัน Archer Queen แตก น่าจะไม่ได้ Town Hall แล้วนะ ออกแม่งเลย มันก็อัพเลยนะครับผม อัพไปขี้เกียจรอ ขี้เกียจหา Gold Storage ปึ๊บ อัพไปนะครับ Elixir Storage ตอนนี้เราอัพไปทั้งหมด 3 อัน Gold Storage ก็กำลังตามไปนะ แม่ ถ่ายรูป Gold Storage เหรอ ถ่ายรูปวิสาดดีกว่า โอเคครับ ต่อมาเราจะมาเล่นสิ่งที่สนุกที่สุดของเกมนี้แล้ว <laughs> สำหรับผมคือน่าเบื่อกว่าบ้านมืดอีกนะ <laughs> แต่ก็ตีๆไป ทรัพยากร ผมพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่า โอ้ shit ฟีดพวกที่เป็นป้อมโหดๆ อย่างเช่นจรวดนี่ก่อนเลยนะครับ ไม่โดน ผมอยากให้มันโดน Inferno ไปด้วยแต่มันไม่โดนนะครับ เนี่ยมันป้อมจรวดเนี่ยผมว่าแรงฟีดไปแล้วกัน น่าจะจบที่2ไม้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะ3รู้สึกตีพลาดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าจะพลาดไม่เยอะ ซึ่งก็น่าจะเยอะอยู่ครับทรงนี้ ถ้าเคลียร์ด้านนี้หมดได้เหลือแค่ด้านล่างก็มีลุ้นอยู่นะครับ บึ้ม บึ้ม สวย มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ ไม้ต่อไปก็ปายาฟีตรงนี้1ขวด แล้วก็ตรงนี้1ขวดนะครับ มึงดูดิมันน่าเบื่อจัด มีใครชอบเล่นบ้าน มันเรียกว่าบ้านอะไรอะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร บ้านหลวงหรือเปล่าวะ ผมก็พูดอยู่เนี่ยว่า เออใช่ เรียกว่าบ้านหลวงแน่นอน แต่ภาษาอังกฤษเรียก capital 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 จัดไปครับ เคลียร์ตรงนี้ให้หมด อันนี้เหลือบ้านนางน้อยหนึ่งหลังก็เดี๋ยวส่งตัวนี้ไป น่าจะทำอะไรสักอย่างได้อยู่นะ Let's go SPD เออยิงอะไรเนี่ย ยิงไม่โดนหรอก คือมันเป็นคอมโบที่ดีมากเลยนะ Miner กับยาฟีอะ ป้อมที่ยิงช้าๆนี่แบบบางทีไม่มีโอกาสได้ยิงอะ เพราะมันแบบ reset หมดเลยอะ แต่อีกหนึ่ง combo ที่ดีเหมือนกันก็คือสปาร์กี้กับยาเฮดแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ มันดูใช้สมองเยอะกว่าเนี้ย อันนี้ใช้สมองน้อย ก็เลยเข้าทางผมมากนะครับ ผมปายาฟีไม่โดนคัตเชอร์เนี่ย โอ้ my god แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ หรือเปล่าวะ What the hell was that? บึ้ม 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 เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือมีกี่ตัวละ บึ้ม เดี๋ยวนะ ไหวไหมเนี่ย ไหวแหละ ป้อมบนเขาก็เหลือแค่4ป้อมเอง เราเหลือตั้ง4ตัวพอดีอ่ะ โอ้ เหลือเฟือ เหลือเฟือ สบายสบายครับ 2ไม้ หลังเนี้ย2ไม้กำลังดี เจาะไป เจาะไป บื้น บื้น แล้วต้องวนกลับไปด้านบนอีก1รอบนะครับ เบื่อว่ะ เราต้องไปเก็บซากหลังที่แบบ พังๆด้วยนะ 94% อ่ะ โอ้โห แม่งเหลือไว้ทำไม 94% จบจัด อ๋อ 93 ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ 94 เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เหลืออะไรไว้ เหลือตรงนี้ไว้นะครับ โป้ง แปะ โป๊ะ โป๊ะ 4ตัวก็พอแล้วนะครับ มีอะไรไกลๆไหม ไม่มี โอเค ถามว่าทำไมผมถึงมาช่วยล่ะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาผมเยอะ <laughs> เอาจริงๆนะครับ ถ้าอยากได้แต้มเยอะที่สุดอะ จะต้องตีบ้านที่แบบยังไม่มีใครตีทิ้งไว้แบบนี้นะ เพราะถ้าทิ้งไว้แบบนี้คือมันแบบเพื่อนๆก็จะได้แค่เนี้ย ไม่ถึงพัน เอ้ย ถึงพันกว่าๆเอง ได้น้อยมาก แต่ถ้าตีเต็มๆอะมันจะได้เยอะกว่านะครับ อัพไปก่อน อัพอะไรนะ อัพไปก่อนนะครับ กดอัปเกรดไป แล้วก็กลับมาตีต่อ อย่าไปตี Dragon Cleave นะครับ ผมไม่ชอบ มันเป็นมังกร โอ้ my god ผมไม่ชอบอะไรสักอย่าง ปายังไงดีนะครับ 1ขวดตรงนี้ แล้วก็ 1ขวดตรงนี้ แล้วผมก็จะไปหมดเลย ไปหมดเลย ยัดเข้าไปให้หมดเลย บุกทะลวง ได้ทาวน์ฮอลล์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะต้อง3ไม้แล้วดูจากสภาพแล้ว เข้าไปทิ้งระเบิดข้างใน นั่นแหละ เอาไม่ตาย โอ้แย่จัง เหลือบาร์บิเลียนตัวนั้นตัวเดียว เสียเวลาดูนะ ไปเลยดีกว่า ถ้าผมสามารถจบได้ในไม้นี้คือผมจะโคตรเก่ง โคตรโหด โคตรอันตราย เป็นอันดับหนึ่งของวงการตีบ้าน มาดูว่าผมจะเป็นได้ไหมนะครับ มีลุ้นนะ มีลุ้นนะ ดูดิ เจอนักว่ายน้ำเมืองประเทศจีนของผมหน่อย ไอประตูกับตีกำแพงมันต่างกันไหมผมอยากรู้อะ คงไม่ต่างหรอกมั้ง ป้อมที่ผมอยากให้พังก่อนแม่งยังไม่พังอีกเหรอ แล้วมันจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะโอ้โหสุดยอด โอ้โหแม่งฉลาดสุดขั้วเลยว่ะ โอ้ มันเดินกันยังไงให้หลบตรงนั้นได้วะเนี่ย งงเลยว่ะ ความสามารถแม่งเยอะจัด ผมเหลือกี่ตัว6ตัวโอ้โห5ตัว โอ้หมดต้องอีกไม้แน่นอนอย่างนี้ โอ้เกือบ เอาตรงนี้หมดแล้วโอ้เรียบร้อย3ไม้นะครับ นานเลยทีนี้ บึ้ม เอ้ยไม่แน่ความฝันอาจจะทำได้หรือเปล่า มาดูกัน โอ้โหตายหายังเขียด อ้าว ว่าตายหาหมดโอ้โห ไม่แห้ง จากการคาดเดานะครับเปิดกำแพงก่อน จะได้มีพื้นที่เพิ่ม เสียเวลาวะขี้เกียจรอแล้วส่งแม่งให้หมดเลย5ตัวก็พอแล้วมั้ง แล้วผมก็จะทำการนอนรอตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันก็เสร็จ เฮ้ย ยังไงไอ้ปืนใหญ่นี้แรงนะครับแถมยิงแล้วก็เด้งกระดอนด้วยแม่งคิดได้ยังไงวะอ้าว ตัวใหญ่เกินเด้งไม่ได้หรอ ขุดเจาะครับขุดเจาะอูนอูนอูนเรียบร้อย เหลืออะไรเหลือเศษซากอะไรจะทำโอ้โหดูดิถ้าผมรอแม่งตีกำแพงแตก แม่งเพิ่งตีกำแพงแตกให้ผมโอ้ my god ผมจะบ้าแล้ว สวยครับผม โอเคก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับพอแล้ว มีอะไรให้วิจัยนะครับตอนนี้ผมได้ Frosty เพิ่มมาแล้ว ซึ่ง Frosty ความสามารถของมันก็คือทำให้ป้อมมันเป็นอย่างนี้สโลว์ แต่ถามว่ามันเห็นใครใช้ผมไม่เห็นใครใช้เลย เอาจริงๆนะครับที่ผมเห็นใช้จะมียูนิคอร์น มีฟีนิกซ์มีตัวล่องหน แล้วก็มีค้างคาว มีประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ตัวหลังๆ ก็คือฟีนิกซ์กับตัวล่องหนเนี่ย ไอ้จิ้งจอกล่องหนเนี่ยสองตัวนี้ผมจะอัพต่อนะตอนนี้ผมก็อัพค้างคาวกับยูนิคอร์นทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับเพราะคิดว่าเป็นตัวที่เราน่าจะได้ใช้ ผมคิดแล้วนะครับ Archer Queen จะใช้ยูนิคอร์นใช่ไหม King ผมจะใช้ Phoenix Royal Champion ผมจะใช้ จิ้งจอกไอ้ Fox เนี่ยตัวล่องหนแล้วก็ Warden ก็จะเป็นนกฮูกนะครับผมก็เลยไม่นับตัวอื่นเลยนะลิซ่ากับ ยักษ์เนี่ยไม่ได้อัพเลย ยักษ์ จริงๆยักษ์ก็ดีนะเพราะแบบเปิดกำแพงอะแล้วอึดด้วยดูดิเลือด 3,700 เทียบกับเอาเทียบยังไงเนี่ย เทียบกับยูนิคอร์นเลือด 1,900 เอง ไอ้นี่ก็อึดนะเนี่ย 40 บ๊ายบาย